แข็งแรงแข็งแรงขอสบายใจสบายใจสุขภาพแข็งแรง ขอให้ลูกหลานทุกคนขอสบายใจสบายใจสุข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  ขอให้เป็นการเลี้ยงมันตั้งแต่มาขอให้จงเลิศสาธุ
ขอให้สมความปรารถนานะ
ถูกครับ ท่านกรวดน้ำเลยใช่ไหม
นี่เลย ทำตรงนี้เลย
กรวดน้ำหรือยังไงก่อน
เดี๋ยวให้พอแล้วเดี๋ยวค่อยพรมน้ำมนต์เลยนะ
ครับ
เตรียมตัวกรวดน้ำนะ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นยถาเราเทเลยนะ
อ๋อครับ
นะ
แม่จับให้โยมแม่จับด้วย อาม่าอาม่าต้องอาม่าเนาะ อาม่า อาม่าผมด้วยเหมือนกัน
ขอบคุณนะ
อาม่าผมเลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย
สุขี
ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ภวตุสัพ
พมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
อยู่เย็นเป็นสุขนะอายุยืนยืน ทำสถิติไปเลย
ขอบคุณมาก98แล้ว98แล้ว
ร้อยเกินร้อยเกินร้อยเอาเกินร้อย เอาเกินร้อยนะ120
ขอบคุณมากมาก
เอาอันนั้น
บอกตรงแน่บ้านอ่ะ
เอาให้โยม
มี
ถามว่า
มีพยาน
บอกตรงแน่บ้านอ่ะ
วัดนางนอง
ไกลไหม อ๋อ
รับนะ พยันวัดนางนอง
ไม่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้มาจาก หอสวดมนต์เลย
สวดมนต์
พยันเก่าเลยนะ
เก่าเลยครับเอามาจากสระบุรี
อ๋อครับผมครับ
ก็มาละ
25 ปี 25
สระบุรี
ครับถ้าจำไม่ผิดนะวันนั้นเปิดดูหาไปทำความสะอาดนะครับ
แต่บางม้วนบ้านอ่ะ
ของเก่านี้ของเก่า
ของเก่าเลย
เก่า
เก่าแล้ว225
2525
25ครับ
2525
เดี๋ยวน้ำมนต์นี่เอาไว้เลยนะ
เดี๋ยวผมหาภาชนะมา
แล้วบอกสักทีรถน้ำมนต์เดี๋ยวแต่บอกสักทีรถน้ำมนต์เขา
อ๋อจะรถในห้องได้เหรอ
อ๋อ
ห้องไหนบ้างไงโยมนำไปเลย
ครับ
รถน้ำมนต์ก็ตัดไปรถน้ำมนต์เรียกใครมาช่วยยาย
โอเค
อยู่ท่าอะไรบ้าง
อยู่
อะไรคือมา อ๋อยกลักเลยมา
โหไงซาโห
อะไรก็มาตื้อเสีย
โหโห
ดาจาระส่งมา
โหโห